น้องน้อง มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อ พอดีเมื่อกี้ฉันรีบอ่ะเลยลืมกุญแจไว้ในรถ ฉันกะว่าจะเอาเงินมาจ่ายค่างวดรถซะหน่อยอ่ะ
อ๋อ มีอะไรให้ผมช่วยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ แล้ว คุณมีอะไรอีกไหม ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้ว ฉันจะเอาเงินต่ออย่ามากวนฉัน
น้องครับ
โอ้ยคุณจะเรียกอะไรฉันอีกเนี่ย
อ๋อ ผมแค่จะบอกว่าผมเป็นช่างนะครับ สามารถเปิดประตูรถให้คุณได้
เป็นช่างงั้นเหรอ แล้ว ทำไมไม่มีกระเป๋าอุปกรณ์อะไรเลยอะ
จริงๆแล้ว แค่ที่หนีบกระดาษอันเดียว ผมก็สามารถเปิดประตูได้แล้ว
มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วนายจะคิดฉันเท่าไหร่อ่ะ
แค่1,000เดียวเอง
อืม
งั้นเอางี้ ผมจะเอาแฟ้มของผมเนี่ย โยนลงไปในรถ เพื่อให้น้องสบายใจ ว่าพี่อะสามารถเปิดประตูรถได้แน่นอน
งั้นก็ได้ นี่ ช่วยลดให้ฉันหน่อยสิ
โอ้โห1,000นี่ถือว่าถูกมากแล้วนะ ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยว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  อืม
จ่ายเงินแค่1,000ได้เงินที่อยู่ในรถเป็นก้อน มันก็คุ้มนะ ง่ายต่อการทำงานด้วย
งั้นก็ได้1,000ก็1,000อืม คุณ
คิดจะขโมยเงินในรถอย่างนั้นเหรอ ไอเด็กเมื่อวันซืนเอ้ย